สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทูวิชั่นขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล โตโยต้าไทยลีกคู่ 2 ทุ่มนะครับทรูแบงคอกเล่นในบ้านที่ ทรูสเตเดียมดวลกับสุพรรณบุรี FC วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุรเดช มณิมนต์และผมอัศวงศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
ถือว่าน่าจะมาชุดใหญ่เลยครับ
เกมเริ่มนะครับสุพรรณบุกจากขวาไปซ้ายเสื้อเขียวกางเกงขาวด้วยฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นก่อนมาก็ลุยใส่ทรูแบงคอกเลยครับบอลยาวมาเนี่ย ทุเรบอลที่โฮโซไก เบิกมาติดฟิลิปเป้ครับ บอลคาซิเดตให้เอเลียนโดมาขวา ทางขวาเป็นวสันต์โฮมแสนที่ได้บอมมาทางปานเดชาแล้วตรงนี้แปะจ่อๆเลยครับ 1-0 ที่ สุพรรณบุรีขึ้นนำโดยเอเลียนโด
48 วินาทีครับโอ้โห
เป็นหน้าอกนะครับที่แปะเข้าไปเนี่ย
ใช่ครับ นี่กลายเป็นจังหวะเกมรุกแบบรวดเร็วฉับพลันที่อเดวาโยใช้มาโดยตลอดนะครับปริเป้ให้มาที่ กสิเดชเอเลนโดออกไปขวาสุดที่วสันต์ครับ ไม่มีใครประกบปานเดชาเลยนะครับยืนอยู่คนเดียวแล้วเบิ้ลเข้ามาแม่ลูกนี้หน้าอกครับไม่มีใครที่ตามเอเลียนโดด้วยครับโอ้โหเป็นจังหวะสอดเข้าไปในกรอบที่ยอดเยี่ยมมากครับของสุพรรณบุรีเกมรับของทรูแบงคอกยืนอยู่ในกรอบเป็นโทษกันเยอะมากนะครับแต่ไม่มีใครตามเลยครับตั้งแต่ปานเดชาจนมาถึงเอเลียนโดครับ ประตูที่2ครับของเอเลียนโดกอนซาก้าครับ
ถือว่า เป็นวันเดอร์ลุยนะครับ <laughs> ก็ยังไม่ได้ลุ้นอะไร
4 เกมแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวจริงครบ 90 นาที
เอาที่เอเวอร์ตันใหม่ กักกักแหละครับโดยเรโดฉกไอเรโดฉกแล้วเปิดเรียดมามีตัวเข้าฮอสโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าเสียดายของแล้วของทางประสิทธิ์จันทุมครับ
โอ้แล้วเป็นซ้ายข้างถนัดด้วยนะโจมตีอย่างรวดเร็วนี่คืออาวุธเด็ดเลยครับนี่ครับจังหวะที่ไปฉกบอลมาได้จากเอเลียนโดในกรอบมี3คนเลยนะครับแล้วโล่งๆของประสิทธิ์จันทุมครับ โอ้โหมาทุกอย่างดีหมดแล้ว
เป็นวันเดอร์หลุยครับเปิดมาให้โค้งของเอเวอร์ตันก็ตรงตัว เดโต้แหละครับ
เป็นธินกรครับลูกตั้งเตะของทรูแบงคอกยูไนเต็ด อันตรายที่เอเวอร์ตันนี่แหละครับ ทำให้จังหวะโดน ตามประกบแบบนี้หม่งไม่ถนัดแล้วครับสำหรับทางเอเวอร์ตัน
ทางซ้ายไม่มี มาขวาให้กับแอนโทนี เปิดไม่ดีครับแอนโทนีเปิดไปติดปานเดชาสุพรรณสวนไม่ทันครับ
จบเกมครึ่งแรกนะครับที่ทรูสเตเดียมครับสุพรรณบุรีครับบุกมานำทรูแบงคอกยูไนเต็ด 1-0 ครับประตูจาก เอเลียนโด กอนซาก้าครับตั้งแต่ 48 วินาทีแรกของเกมครับ วันเดอร์ครับ
ปั่นลูกที่ตรงตัวเดโต้ขวาไปหลุดเลยครับ
ทิศทางมันไปตรงตัวของเดโต้ครับ ครึ่งแรกนี่มือสอง ทีมชาติฟิลิปปินส์
เรียนโรครับจะสวนของทางสุพรรณบุรี มาดูเหลี่ยมนี้ของฟิลิปเป้ เจอกับโดแล้วลูกนี้ สุดเหยียดของทางฟอร์กาส จะสวนของทางทูแบงคอก
ดูจังหวะของทางสุพรรณบุรีตัดบอลได้นะครับแล้วสวนเลยครับจังหวะแทงมาเนี่ยไม่มีธงไม่ล้ำหน้าแล้วครับ แต่พอจังหวะหนีติสตองมาได้แล้วกสิเดชไปเสียหลักล้มด้วยนะครับ บอลที่ยิงของฟลิปเป้ที่มันค่อนข้างเบาอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีใครซ้ำนะครับ
วิสรุต ที่โดใหม่ มีเวลาได้บรรจงมาให้เปลี่ยนท่า
ถึงนะครับเป็นขึ้นมา 1-1โอ้โห ทำสำเร็จแล้วครับแล้วก็กลายเป็นประตูที่2ในฤดูกาลนี้ครับของ ณัฐวุฒิ สุขสุ่มครับ โอ้โหจังหวะเปิดจากทางขวาที่เฉียบคมมากนะครับ ทางคริสตองโดขยับเปลี่ยนตัวของเริ่มบอลกิ้งได้ผลเลยนะครับ เล่นบอลเท่าไหร่ของทางสรวัตรแต่ว่านี่ครับติสตองเปิดมาสวยมากแล้วตกในจุดที่เรียวทาโร่ไม่ถึงนะครับอเล็กเองก็ไม่ได้เข้าไปประกบด้วยครับตีเสมอได้สำเร็จครับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดกลับสู่เกมแล้วครับแล้วก็ได้ประตูอย่างรวดเร็วด้วย
อะไรบ้างวิสรุตขึ้นหน้ามา จังหวะไอ้วงของวันเดอร์หลุยส์ครับหนีเดโทได้วันเดอร์หลุยทางขวามีเรื่องไหลมาซ้ายให้กับพิรพัฒน์แล้วไปย้อนมาที่วันเดอร์หลุยส์บรรจง ลองดูครับว่า จังหวะคุมเส้นของทางจิรพัฒน์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ยังแซงไม่ได้ครับ
ใช่ครับแม่เหมือนเกมของทางทรูแบงคอกฟื้นเลยนะครับจังหวะที่วันเดอร์หนีเรียวทาโร่ได้ครับแล้วก็ลากตัดเข้ากลางโดยมีพิรพัฒน์วิ่งทำทางมาครับพิรพัฒน์ได้บอลแล้วก็ตบกลับมา จังหวะของจิรวัฒน์ที่เป็นคนบล็อกบนเส้นเนี่ย ไม่ใช่แขนครับไม่ใช่แขนเพราะว่าถ้าเป็นแขนนี่นอกเหนือจากโดนจุดโทษ
ครับ เป็นโดที่ขยับปั่นแล้วครับเดี๋ยวโต้พุ่งมา บอลเข้ากรอบ เก็บได้ใหม่โดยพิรพัฒน์ โดนไล่อยู่แล้วเดี๋ยววันนี้ฝืนย้อนเกินไปเข้ามือเดโต้
หายกันไปหมดเนี่ยเขา support ได้ตลอดดูฟรีคิกครับจังหวะของติสตองโดยิงให้เดโต้ต้องออกแรงนะครับ บอลมันมุมไม่พอครับเดโต้ขยับมาทัน
โดมาเชื่อมแล้วเปิดมาครับณัฐวุฒิโยกแล้วไหลคืนมาให้กับทางวิสรุตอิมุระโอ้โห จังหวะที่จะยิงนี่ ว่าแป๊กไปเองเลยครับ
เป็นเท้าซ้ายนะครับที่พาบอลมาครับวิสรุต แล้วดูจังหวะของติสตองให้มาสวยมากครับณัฐวุฒิดึงแล้วตบกลับมาล็อกเข้าซ้ายแล้วโอ้โหยิง เจ้าตัวผิดหวังเลยนะครับพอบอลจากเท้าเนี่ยดูมันจะ
วุฒิ ขวางมา วันเดอร์ลุยสสวัสดิ์ไปแล้วครับวันเดอร์ยกข้างในหักขึ้นมาที่สรวัตร ได้ชึ่งกับณัฐวุฒิไหลได้ไหมยิงเลยครับโอ้โหจังหวะแรกไปติดก็ ยังแซงไม่ได้ครับ วันเดอร์ลุยส ตัวไกลโดครับโล่งสุดเนี่ยครับ ที่สตองโด เอาลงพื้น แล้วเปิดมาเปลี่ยนทางแล้วของอานนท์โอ้โห 2-1 แซงจนได้ครับ
โอ้โหบอลจากด้านข้างแล้วก็เป็น2แอสซิสต์ของทิสตองโดครับยอดเยี่ยมมากๆครับ ปโยแล้วไปล้ำหน้านะครับโฉบมาจากข้างหลังครับแล้วแปรแบบเดโต้2ลูกนี่ หมดสิทธิ์จริงๆครับ โอ้เป็นจังหวะคอสเท้าซ้ายของทางทิสตองโดด้วยนะครับ ยิงฉลาดมากครับอานนท์
ครับ
คือเป็นการยิงสวนไปที่เสาที่เดโต้ทิ้งมานะครับ
โอ้เล่นลูกโซ่ครับมาที่ทิสตองโดแปลกแล้วลูกนี้ถูกโดนเซฟ แต่ว่าที่เขาไม่รู้ก็ติดบล็อกโอ้โหยังไม่ได้ครับทีนี้พัฒนาจะสวนข้างหน้าไม่มีใคร ว่า
ครับจังหวะจบสกอร์ โอ้โหไม่ได้ คือลูกนี้ถ้ายิงเข้านี่อาจจะเป็นแอสซิสต์ของทิสตองโดอีกก็ได้นะ
ฟิลิเป้เจอกับทิสตองโด โยกหลอกได้หลอกแล้วชิปมาทางเสาสองเอลีอันโดโอ้โห โอ้เหมือนเดิมเลยแต่ว่าจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบเองครับ
โอ้โหเจ้าตัว
โอ้โห
โอ้หงุดหงิดตัวเองเลยครับกับโอกาสที่มีแล้วทำไม่ หลอกทิสตองโดจนมีช่องเปิดแล้ว เอนันโดนี่หนีตัวประกบเก่งมากครับ ไม่มีใครตามเลยครับแต่ว่าจ่อๆของเขาในกรอบ6หลาเนี่ยมัน ต้องบอกว่าผ่านหน้าประตูไปเลยนะครับ ไม่ได้ครับ แล้วน่าจะต้องมา
เพื่อนเขาลายแล้วเลือกตัว2เลือกมาที่วันเดอร์ลุยส ดูโยกซ้ายหนีได้หนีแล้ว ยกมาเสาแรกแล้วเตียบนี้โอ้โหพุทธินันว่าโดนบล็อกซะก่อนได้แค่เตะมุมครับยังปิดเกมไม่ได้ครับ เข้ามากลางโดนเสียไว้ได้โดยเอเวอร์ตัน แล้วก็จบเกมว่าทูแบงคอกทำได้นะครับ
ปิดเก่าชนะสุพรรณบุรีได้2-1นะครับทำให้พวกเขาเป็นจ่าฝูงเดี่ยวนะครับ ชนะรวด5เกมติดต่อกัน15คะแนนเต็มครับสำหรับมาโน่ โพกิ้งและลูกทีมครับ